สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับมื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดพระอาจารย์นิรนามแล้วครับมื้อนี้ก็มีการนำของมาเซ่นไหว้นะครับ ปู่ตาทิพย์กับปู่กุดแห่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับ ในการกระทำพิธีครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชมคลิปไปพร้อมผมเลยครับ เอาจะเว้า
อันนี้ อันนี้อันหนึ่งอันนี้ศูนย์
ครับ
อันนี้สองอันนี้ห้า
ครับ
ก็มันเห็นซ้ำนี่แหม
ก็เอาแค่นี้แหล้วเนาะ
เออสำหรับสายตาเนาะ
ครับ นี่ไอ้ผลไม้เพิ่นเอามาจากไหนก่อนเนี่ย
เพิ่นเอามาตั้งแต่เพิ่นล่าจากปูลงมา
โอ้เอาปูตาเดียวเนาะเพิ่นถวายปูตาเดียวเรา
ว่า ปูกุดแฮกับปูตาทิพย์สององค์
โอ้ ปูตาเดียวกับปูตาทิพย์สององค์ครับเพิ่นก็ให้มาจั่งซี้ล่ะ
ปูกุดแฮกับปูตาทิพย์สององค์เพราะแม่นปูตาเดียวกับปูตาทิพย์
ครับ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 โอเคครับ
อืม
ปูเพิ่นก็ให้มาจั่งซี้ล่ะเนาะครับเนาะ
จ้านี่ล่ะ
อันนี้ก็นี่แหละเป็นเลขก็ถวายปูครับ
ผลไม้ถวายปู
ผลไม้มะม่วงครับ
เป็นแนวทาง
มะม่วงหน่วยบักใหญ่
คัน
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ถวายปูเมื่อกี้ครับก็เป็น25กับ10นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ก็ให้พิจารณาได้นะครับ
ให้คอมเมนต์มาเบิ่ง
อันนี้ก็เจตูนะครับ
จ้า
คอมเมนต์มา อันนี้เจตูเพิ่นก็เห็นเป็นจังซี่นะครับ25กับ10ครับสำหรับเลขถวายปูนะครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
ครับนี่แหละครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดพิธีหยังก่อนเจตู มื้อนี้ไหมเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
จักเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังบ่ให้ปู่นาค้มาเกินจังถามเพิ่น
โอ โหปูนาค
จ้าข้อยก็บ่รู้คือกัน
มื้อนี้สิมีปูนาคมา
ปู่นาคเรามาก่อนเฮาจังถามเพิ่นจ้า
สิมาเฮ็ดพิธีครับจากพิธีหยังก็
เพิ่น ก็สิมีพิธีรดน้ำหมอกน้ำมนต์นำพุ่นล่ะหาเที่ยเฮามีโชค
ครับ
หมานมื้อนี้เฮาก็สิได้ อันแนวทางจากขันน้ำมนต์เพิ่นนำ
โอ้ มื้อนี้มี พ่อนาค เพิ่นปูนาค เพิ่นสิมาทำพิธีครับเพิ่นก็สิขอหวยขอเบอร์ไปตามนี่แหละเนาะ
พวกขันน้ำมนต์เพิ่นล่ะธรรมดาล่ะ
ตามสูตรตามอย่างนี้แหละครับครับผม ครับ
แต่เก่าก็ขันน้ำมนต์เพิ่นมันก็ออกเนาะ
นี่เพิ่นก็สิมา ทำพิธีนะครับ ทำพิธีบูชาปูเนาะ
บูชาปู่
บูชาปู
10ก็มี 11ก็มีตู้
นะครับ นี่นะครับเด้อนี่ก็เตรียมพิธีบูชาปูนะครับ
01 ก็มีพุ่นน่ะ
เออ01ก็มี
เมื่อกี้ก็ถวายผลไม้ปูตาเดียวกับปูตาทิพย์ก็ครับ
ตัว
ก็จะมี2
ในบักม่วงนั่น 52กับ 10
2 5 25กับ10นะครับ อยู่มะม่วงนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นเด่นชัดเลยครับเด่นชัดมากเลย
อยู่กล้วยแล้วทายข่อยเบิ่งอยู่งาม
เมื่อกี้ไปทายนะครับ เพิ่นก็ไปถ่ายรูปมาให้เห็น
นี่มาเบิ่งตัวกันเนี่ยถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นหยัง
นี่แหละครับเพิ่นก็เอามาให้เห็น นี่แหละครับ
เนี่ย
อันนี้มันเขียนอันนี้เพิ่นเขียนว่าตูว่าซั่นนี่ต่อเต้าสระอูไม่
อันนี้อย่างนั้น
นี่
เอก
สองตัวนี่
กับเลขจากมะม่วงนะครับ
นี่
ก็จะเป็น
มันบ่หกบน
นี่บ่ นี่แม่นบ่
ตัวนี้
25กับ10นะครับ
ใหญ่ๆนี่แม่นบ่นี่แม่นบ่
นี่ครับท่านผู้ชมครับเบิ้งดีๆครับชัดๆครับ
เออนี่ ครับตัวนี้
ผมว่าชัดเจนมากเลย
อันนี้
นี่ละสามตัวนี่ละ
ถ้า
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ว่ากันนะครับ
สามตัวนี้ 597
สำหรับการถวายปู
เจ็ดก็บ่เป็นจังซั่น
ตาทิพย์ กับปูกุดแฮนวัดบุรพารามแห่งนี้ครับ
มันเป็นแนวมาสิที่
อันนี้เป็น 597 ถ้าเบื้องไล่นี่1ถ้าเบื้องไล่นี่167
ผมก็ได้มาถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ
เบื้องได้สองทาง
ผมก็ เอาเลขจาก ถวายมะม่วงนะครับ
167ถ้าเบื้องไล่นี่
ก็เห็นเป็นตัวเลขออกมา2510นะครับ
ถ้าเบื้องไล่นี่เป็นเลข5
เมื่อกี้ถวาย มะม่วงบ่มีไผหูครับ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนตู่คักคักนี่
แต่ว่า
เออนะ
ล่ะบ่แม่น
พอเอาออกมาเป็นจังซี่แหละครับ
เข้าใจ
เอาอีหลี
ฟัง
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ตัว
ต่อสระอูไม่เอโอ้ยโทษ
เนี่ยตู่คักเนี่ย
เดี๋ยวปูนาคนะครับเพิ่นจะมาทำนะครับ
นี่สามตัวเนี่ยมันมีอยู่จุดสามตัวเนี่ย
นั่นน่ะ เบิ่งดูนั่น
ปูนาคจะมาทำ
เรียกกันมีอยู่สามตัวนี่
พิธีนะเคารพสักการะนะครับ
กันนี่ลากะ 597
เคารพสักการะ พระปูตาเดียว
ดูเบิ่งท่านี่
นะครับปูตาทิพย์นั่นแหละครับกับปูกุดแห่นะครับ
ถ้าเฮาเบิ่งทางนี้ตัวนี้เป็นหนึ่ง
มื้อนี้ก็ไม่ปักหลักอยู่วัด บูรพารามนะครับวัดป่าบูรพารามวัดพระอาจารย์โต้งนี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็การดำเนินงานก็ หลาย ดำเนินงานได้หลายๆอย่างแล้วครับ ก็จะทำหลังคาให้ปูครับ ปูกุดแห่กับปูตาทิพย์ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับมองนี้แหละครับ หลังคาก็ใกล้แล้วครับใกล้สำเร็จแล้วครับ มุงหลังคาครับ จังใดก็ซอยกันจนเสร็จหมดละวัดใดก็ได้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับหลังคา นี่ครับปู พันตรีไกรสอนปุริสุทโธนะครับ นะครับตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ปูตาทิพย์ครับหรือปูตาเดียวนะครับ นะครับเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับเพิ่นอยากอยู่ใกล้กันครับท่านผู้ชมครับก็เลยเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นสิฮ้อนสิหยังเป็นซั่นล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นหมอง ถวายเคารพสักการะนะครับ แขกไปไทยมาก็จะได้เคารพสักการะเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับก็จะหาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ใน บักม่วงครับ มะม่วงสุกนะครับ ก็จะมี25กับ10นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ ถือผิดก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น ผมจะดูโดยรอบของบริเวณ วัดนะครับ ว่าดำเนินงานไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้ก็ลาดปูนลาดหยังก็โอเคครับลาดปูนเรียบร้อยครับ ระยะทาง เขาก็ลาดปูนครับ ก็ดำเนินงานไปเรื่อยๆนะครับ ปัจจัยก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ตามที่ เจตนารมณ์ของพระอาจารย์โต้งครับ เพิ่นก็สิอยู่นี่อยู่ดอก นี่อยู่นี่โดนอยู่ว่าซั่น ครับผม ตามนี้แหละครับ เลขของมะม่วงนะครับ ที่ถวายปู่เมื่อกี้ ปู่กุดแห่กับปู่ตาทิพย์นะครับ ก็จะเป็น นะครับ25กับ10นะครับ เป็น ดวงไข่ดวงมันนะครับ เพราะว่าการหาตัวเลขผมก็หาให้แล้ว ถ้าอาจารย์เชื่อ ท่านก็ จัดไปเลยครับ ถ้าบ่เชื่อก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมครับบ่มีปัญหาอย่างครับ เดี๋ยวก็หาตัวเด็ดตัวดีให้ไหมครับ จากสำนักต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตามเลขบัญชีของพระอาจารย์นะครับ ถ้า ท่านใดอยาก ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ ก็ตามบัญชีนะครับท่านผู้ชม ตามบัญชี นะครับ บัญชีก็เป็นไปตามนี้แหละครับ แบบเลขบัญชีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่แหละครับ หมายเลขบัญชี วัดนะครับ ใครอยากร่วมทำบุญบูรณะวัดแห่งนี้ร่วมกันนะครับ ก็ตามบัญชีที่แจ้งนี่แหละครับ ตามบัญชีก็จะเป็น 02 แล้วก็ 000052897 ครับ เลขหลายตัวมากเลยครับ ของทางการธกสนะครับ สาขาพิบูลรักษ์ วัดป่าบุรพารามครับ ก็ปัจจัยทั้งหมดก็จะสร้างวัดตรงนี้แหละครับ ให้เป็นปูชนียสถานต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ร่วมทุนมีจิตศรัทธา นะครับ ตามศรัทธานะครับ ตามกำลังทรัพย์ผู้ละ5 บาท 10 บาทไปครับ ก็จะประชาสัมพันธ์สร้างวัดไปอย่างที่แหละครับ ตามเจตนารมณ์ของ กลุ่ม YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมก็ หาตัวเด็ดเดี๋ยวตัวดีให้ท่านแล้วนะครับ ให้ท่านนำไปพิจารณา ให้ทวนทีก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ การลงทุนก็เป็นความเสี่ยงครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็จะถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วครับ ว่าตัวเลขเดี๋ยวเอาอีกจักช็อตหนึงเนาะครับ เลขบกม่วงเนาะ เลขบม่วง
แม่เราเห็น6 7 7 6
เริ่มชัดเจนแล้วบัดนี้
ชัดแล้ววันนี้ชัดแล้ว
มันมีจังไดบ่ตอนนี้ผมเอาแค่นั้นแหละครับ
จ้า
บ่เอาอีกแล้ว
ตู้เพิ่นว่าแต่ว่าข่อยว่าตู้
ครับ
อันนี้ก็ 67 คือกันอันตู้นี่ก็ได้นี่
ครับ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  ครับไปตามนั่นแหละครับ สำหรับเลข มะม่วงนะครับ ก็จะเป็น25ที่บูชาปูนะครับ กับ10นะครับเน้นย้ำนะครับท่านผู้ชมครับเน้นย้ำเน้นย้ำ เน้นย้ำ นะครับ ครับสุดท้ายก็มีตัวเลขให้ FC แล้วครับ ตัวเลขที่อยู่กับ ผลมะม่วงนะครับ ก็จะเป็น25กับ10นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขที่อยู่กับบักสมเกี้ยงนะครับ ก็จะเป็น67ครับท่านผู้ชมครับ ในที่นี้ก็จะมีเลขอยู่3ตัวครับ ก็คือ25 10 67นะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้เป็นแนวทางนะครับ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อขอแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญข่าวสารดีๆทางช่องมงคลโชค89ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ